สวัสดีครับ ในครั้งนี้เรานำเรื่องมงคลมาฝากท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงสนใจและศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของมงคลเพื่อเพิ่มบารมีหรือโชคลาภให้กับตัวเองแน่นอน แต่ทุกท่านจะรู้จักกันครบทุกประเภทไหม วันนี้เราจะมานำเสนอให้ท่านเข้าใจกันในแต่ละประเภทเลยครับผม ตามวัฒนธรรมไทยที่เชื่อถือและสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ตุ๊กตารูปสัตว์ต่างๆ ก็เป็นอีกหนึ่งความหมายที่นอกจากจะสวยงามน่ารักแล้ว ยังจะนำโชคลาภและสิริมงคลมาสู่เคหสถานบ้านเรือนได้อีกด้วย มาดูความหมายของตุ๊กตาสัตว์แต่ละตัวกันเลยครับ 1. เต่า หมายถึงความเป็นอมตะ สุขภาพดี อายุยืน จะจัดตั้งไว้มุมใดมุมหนึ่งของบ้านก็ได้ ยกเว้น ห้องทำงาน เพราะความเชื่องช้าของเต่าจะส่งผลต่อการพัฒนาของงาน 2. เป็ด ห่าน หมายถึงสัญลักษณ์ของความร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ชีวิตคู่จะร่มเย็นเป็นสุข รักใคร่ปองดองกันดี ควรแต่งไว้ในห้องรับแขก หรือห้องครัว ไม่ควรนำไปไว้ในห้องนอน 3. เสือ สิงโต หมายถึง ความมงคลด้านความเข้มแข็ง ความเป็นผู้นำที่มีอำนาจควรเลือกรูปเสือ สิงโตที่กำลังอยู่ในท่วงท่าสง่างาม ไม่ดุร้าย และจัดตั้งไว้ในห้องรับแขกหรือห้องทำงานก็ได้ แต่ไม่นำไปไว้ในห้องนอนหรือห้องครัวเด็ดขาด 4. แมวกวัก หมายถึงความเป็นสิริมงคลด้านเงินทอง จะช่วยส่งผลให้มั่งคั่งร่ำรวย เงินทองไม่รั่วไหล ไม่ขัดสนยากจน การจัดตั้งควรตั้งแมวกวักไว้ให้หันหน้าออกสู่ประตูหน้าบ้าน เพื่อกวักเงินทองเข้าบ้าน 5. ไก่ จะบันดาลโชคลาภและเงินทองครอบครัวมีความอุดมสมบูรณ์และสงบสุข ขยับขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ สามารถนำตุ๊กตารูปไก่จัดตั้งไว้ในที่ส่วนใดของบ้านก็ได้ 6. กบสามขา คือ การช่วยเสริมฮวงจุ้ย ดักจับเงินทอง เข้าสู่บ้านลักษณะของกบสามขา จะมีเหรียญถูกคาบไว้ในปากและร้อยพันอยู่ที่ขา ควรตั้งให้หันหน้าออกสู่ประตูบ้าน และควรหมั่นดูแลรักษาความสะอาดอยู่เสมอ 7. กระต่าย หมายถึงเครื่องหมายแห่งโชคและความรื่นเริง ช่วยให้มีแต่ความสุขสำราญ ประสบความโชคดี คู่สามีภรรยามีความรักใคร่ปองดอง ตั้งไว้ในห้องทำงาน จะช่วยให้การเจรจาตกลงสำเร็จ แต่ควรมีไว้ในบ้านไม่เกิน 2-3 ตัวเท่านั้น 8. กวาง หมายถึง ความมั่งคั่งร่ำรวย และโชคดี ควรตั้งไว้ในห้องนั่งเล่น หรือห้องรับแขก ลักษณะของกวางที่จะนำมาตกแต่งบ้านนั้น ควรเป็นกวางเต็มตัว มิใช่มีเพียงเขาเท่านั้น และไม่ควรเป็นลูกกวาง เพราะนั่นหมายถึงความพลิกผันไม่มั่นคง 9. ช้าง คือสัญลักษณ์ของสติปัญญา และโชค ควรเลือกช้างที่มีลักษณะสมบูรณ์ ไม่แตกหัก ชูงวงขึ้นสวยงาม ไม่ทอดงวงลงต่ำ และไม่อยู่ในท่าทางที่ดุร้าย ถ้าหากเป็นช้างเผือกก็จะยิ่งดี โดยจัดตั้งไว้ในห้องรับแขก และไม่หันหน้าออกสู่หน้าบ้านเด็ดขาด 10. นกกระเรียง แบ่งเป็น2แบบคือ นกกระเรียงเดี่ยวหมายถึง คุณธรรม ความซื่อสัตย์ น้ำใจงาม ส่วนนกกระเรียงคู่หมายถึง คู่สามีภรรยาจะกินอยู่กันอย่างมีความสุข ตั้งไว้ในจุดที่ใกล้หน้าบ้าน โดยให้อยู่ทางทิศใต้ ในครั้งนี้ เราได้นำเสนอไปถึง10ตัวด้วยกัน แต่ละตัวก็มีความหมายที่เป็นสิริมงคลแตกต่างกันออกไป ทุกท่านสนใจด้านไหนหรือเสริมเรื่องไหน ก็ไปจัดหามาตกแต่งไว้ในบ้านได้เลยครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเราเองนั้น แต่โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วยนะครับ เพราะนี้ก็เป็นเพียงความเชื่อเท่านั้น และยังมีอีกหลายประเภท ในเทปหน้า จะนำส่วนที่เหลือมาเพิ่มเติมกันครับ ครั้งนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ